สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เรามาอยู่กันในแมพ Don't Press The Button กันครับ อ้าว จบแล้วเหรอ อ้าว อ้าว กำลังพูดอยู่เลย ใช่เหรอใช่เหรอโอเค วันนี้เรามาอยู่ในแมพที่ถ้าชื่อไทยว่าอย่ากดปุ่ม วันนี้ห้องนี้น่าจะบีบใช่ไหม จุ๊บ อ่ะ โอเค โอเค นี่มันมืดๆเนี่ย อ้าวฮะ โอ้ยจะรีบกดปุ่มไปไหน What เล็กเฉย อะไรวะเนี่ย ไม่ลบ ตาย ชุบ อ้าว ตายแล้วเหรอ อุ้ย โอเค วันนี้ผมออกจะมีเสื้อมาขายครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เป็นทิ้งลิงก์กลุ่มของผมแล้วก็ลิงก์เสื้อด้วย โอเค โอ้ย เสื้อนี่ขายที่8 Robux นี่หมุน หมุน หมุนไม่หยุดเลย โอเค หลังจากนี้ไปก็มีลิงก์ตลอดทั้งหมดเลยนะครับ นะ ก็ถึงด้านบนเหรอ อุ้ย กระโดดสูง กระโดดสูง เฮ้ย เฮ้ย กระโดดสูงหน่อย จึ๊บ โอเค กระโดดสูง เอ้ย ไปอีกฝั่ง เฮ้ย โอเค มาถึง โอ้ย ดีใจ อุ้ย เมื่อกี้มือสั่นเลย หาที่กำบังเหรอ เกตาลง โอ้ย ฝนกด ฝนกด โอ้ย เกือบตาย ฝนกด รอดแค่1 2 3 4 4 คนเอง น้อยมาก กินแค่หยดสองหยดก็ตายนะ โห ชัดมาก เม็ดฝน ยืนอยู่นิ่งๆเลย นี่ ว่าแล้วเชียวมันต้องมาอีกอ่ะไม่กลัว หาที่หลบฝนเลยไม่กลัว เอ๊ะนู่น โอ้โห เลือดเลือดเลือดนี่แดงเลย กดนี้กดเอง เป็นคนแรกที่ค้นหาและกดปุ่ม เอายังไม่ใช่ปุ่มเหรอ เอา จุดแล้วเหรอ เอา โอ้ยแต่ ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะตายเพราะว่าอยู่ใกล้ปุ่มเกินไป โอเค เฉพาะไอ้คนตัวใหญ่มันตายคนแรกนอน ไม่มีใครเหลือบ้างวะ ไม่มีเลย นี่เลยเหรอ ก็คือตายอ๋อนี่ไง เพื่ออะไรวะ โอ้ย อ่ะฮะ จะตกไปในลาวาโอเค เข้าใจ พื้นจะพังใช่ไหมถล่มเหรอ อือหือโอ้โหเอียงซะด้วย มืดเลย ไม่รู้ว่ามันจะเอียงโอ้ยอะไรวะ หัวเหลืองตายแน่ดูทรงแล้ว ทรงมันบอกอะ จริงด้วย ตายเด็ดไอตอนเลเซอร์ที่มันหมุนหมุนแล้วเนี่ย ฮะ มันรอดได้ไงวะ ไดโนส ไดโนเสาร์ ว้าวยอด เป็นแรกที่คว้ารูปร่างที่ถูก พอ ค้นหาลูกบอลสีแดง ลูกบอลสีแดงลูกบอลลูกบอล หาวงกลมสีชมพูเหรอ สีส้มเข้ม วงกลมสีชมพูวงกลม วงกลมมันอยู่ตรงไหนอะ สีเขียวมะนาว เอ้าใช่ด้วย โห ง่ายชอบเสื้อดิ นี่ตรงใต้เสื้อมีด้วยใต้มือ โอ้ ไอ้พวกขี้กาก เดี๋ยวก็โดนเลยโอเค อ่ะฮะ หลีกเลี่ยงจรวดโอ้ น่าอายไม่ตายแล้วเกิดแค่นี้ให้กลบได้ไหม ไม่มีใครตายพูดง่ายๆหรอกใช่ จรวดเหรอนั่นจริงก็มาเดี๋ยวมาไม่กลัวเอา คนตายไปแล้วอ่ะอุ้ย จรวดเหลี่ยมๆว่ะไม่ตายอยู่แล้วชึบ easy เห็นไหม อุ้ยโอ้โหเฉียดฉิว บอกเลยนะว่ามันช่างง่ายดายเสียจริง จึ๊บ โอ้โหง่ายจริงๆว่ะ ไม่เคยอะไรง่ายๆแบบนี้มาก่อนเลย คิดเร็วอ้าว ตายหลายหนอเลยทีนี้อ้าว โอเค กด ค้นหาหลุมในกำแพงอ้าว นี่ไง easy ว่ะ พี่น้องขี้กากขี้หาย ไม่ตาย โอเค เอาแค่นี้เหรอ ช่วยช่าง หา ค้อนเหรอ ค้อน นี่ไง หยิบค้อนเองไม่เป็นเรื่องไงวะเดี๋ยวฟาดหัวเลย 1/5 เดี๋ยวนะ มันบอกว่า 1/5 หรือว่า อ๋อประแจโอเค คือต้องเอาของพวกนี้ไปให้ใช่ไหม พิมพ์เขียวพิมพ์โอ้พิมพ์เขียว โอเคพิมพ์เขียวจะสีน้ำเงินคืออะไรวะ พิมพ์เขียวสีฟ้าสุดยอดไปเลย ชอบจริงเกมเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย นำแปรงสีฟัน แปรงสี เอ๊ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันตลับเมตรไม่ใช่เหรอ ไม่หมายถึงแปรงไอ้หนึ่ง ที่ทาสีนั่นหรอ เสียสละ <laughs> ไปเลย เอาผ่านเฉย What the fuck นะ easy ว่ะ ทางนี้แล้วก็ทางนี้อีกอ่ะ แล้วก็มาอย่างเงี้ย แล้วมาอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย โอ้ ง่ายว่ะ จึ๊บ โอ้ว้าว ด่านนี้เอง ต้องรีบไป เป็นด่านแห่งการ speedrun เลยอะ สมาธิ ต้องมี โอ้ย สมาธิต้องมีหาอะไรตายชุบตาเลย โอ้ my god ไปแล้วนะไอ้น้องสึนามิ สุดขอบแล้วอะ มันนี่ขี้โกงชิบหาย มันซื้อของมาเหรอ ของในนี้เหรอ มีปืนด้วยราคา800 กว่าบาท น้ำยา มีปืนอะไรอ่ะ จึ๊บไม่ให้ โอ้โห ก็คือห้ามโดนเงี้ยเหรอ ห้ามอยู่ตรงที่มันสีแดงแดงอ่ะแดงจะจัดไปเลยอ่ะ โอ้ easy ว่ะ เลี่ยงกันถูกย่างอ่ะ ที่คืออยู่ก็คือของช่องเนี้ย โอเค ง่ายว่ะ นะ นี่ว่าความระแวงโดยเฉพาะเลย นี่มันสบายมันมีที่บินเนี่ย มันช่างแย่มากๆ พูดคำหยาบไม่ได้ด้วย สมองใหญ่ บิ๊กเบน ตอนนี้บิ๊กเบนหัวโล้นแล้วแบบโล้นเลยโล้นซ่าบ้าพลัง โอ้ย วิ่งเร็ว บิ๊กเบน โอ้ วิ่งวิ่งวิ่ง โอเคเดี๋ยวขอถ่ายไปทำปกคลิปหน่อยแล้วกันนะ สัก นั่นเหรอ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวละ ปกคลิป อู้ อู้อะไรกัน คว้าแหวน ใหญ่ น้องบิน โอ้ คะแนนวะ นี่ขวาทุกอันเลยเรื่องไงวะ11คะแนนเนี่ย กดปุ่ม ถึงจุดสุดเดี๋ยวเส้นสุดมีเพียงสะพานเดียว อ้าว โอเค โอเคงั้นก็อัดคลิปนะฮะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับถ้าใครชอบมากๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ครับเรื่องคือ อย่าลืม ซื้อเสื้อผมนะครับโอเคครับ